มาดูแบบฝึกหัดที่หกข้อที่หนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเริ่มยากขึ้นนิดนึงนะ จะหาค่า x เราต้องใช้สมบัติ ที่เราเรียนมาเนาะ มีมุมแย้ง มีมุมภายในข้างเดียวกัน มีมุมภายในรูปสามเหลี่ยม ไหมคะ อ่ะ อันนี้เราจะใช้อะไรได้บ้าง ดูนะ ที่มันต้องเกี่ยวข้องกับ x แล้วก็มีเส้นขนานด้วย สังเกตดูตรงนี้ นี่นะคะ อันนี้คือเส้นตัด ระหว่างคู่ขนานเนาะ แล้วก็มุมนี้กับมุมนี้ นะคะ มุมนี้กับมุมนี้นะ เขาเรียกว่ามุม อ่า เขาเรียกว่ามุมภายนอก และ มุมภายใน ข้างเดียวกัน มีขนาดเท่ากัน อันนี้คือสมบัตินะคะ มีขนาดเท่ากัน มุมภายนอกและมุมภายในข้างเดียวกัน มีขนาดเท่ากัน เพราะฉะนั้นตรงนี้หกสิบห้า ตรงนี้ก็ต้องหกสิบห้าด้วย โอเคไหม หกสิบห้าด้วยนะ เสร็จแล้วสังเกตดูตรงนี้ค่ะ เป็นรูปสามเหลี่ยม เห็นไหม รูปสามเหลี่ยมมุมภายในจะต้องรวมกันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ ตอนนี้มีแล้วห้าสิบห้า มีแล้วหกสิบห้า รวมกันเป็น หนึ่งร้อย ยี่สิบ นะคะ รวมกันเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ ก็ขาดอีกเท่าไหร่คะ เพราะมันต้องได้หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็ขาดอีกหกสิบ โอเคปะ พอขาดอีกหกสิบปุ๊บ ตรงนี้ค่ะ ตรงข้ามกับมุมนี้ เห็นไหม แสดงว่ามุมนี้ก็ต้องเป็นหกสิบด้วย นะคะ พอหกสิบเราจะได้ค่า x ได้ยังไง นี่ไง ตรงนี้เป็นรูปอะไรคะ รูปสามเหลี่ยม นะคะ อันนี้หกสิบ หกสิบ แสดงว่า x ก็เหลืออีกหกสิบ เพื่อที่จะครบหนึ่งร้อยแปดสิบ ก็ตอบข้อขอไข่ได้เลย ข้อสอง ต่อไปข้อสองนะ อ่า อ่า ยังไงดีเอ่ย ตรงนี้ มานี่เลยค่ะ เนี่ยค่ะ มุมภายนอกและมุมภายในข้างเดียวกัน ตรงนี้ก็ต้องเป็นแปดสิบแปด เห็นไหมคะ ได้แปดสิบแปดปุ๊บ อันนี้ก็ตรงข้าม เห็นไหม ตรงข้ามกัน ก็แปดสิบแปด นะ แปดสิบแปด อ่า ตรงนี้ก็จะต้องเป็นอะไรคะ นี่ไง แปดสิบแปดด้วย นะคะ แปดสิบแปด เสร็จแล้ว สังเกตดูตรงนี้มันเป็นเส้นขนาน เห็นไหม เส้นขนานคู่นี้ค่ะ นี่คือเส้นตัด มุมตรงนี้กับมุมตรงนี้คือมุมภายในข้างเดียวกัน รวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบ มันจะค้างอีกเท่าไหร่คะเนี่ย ก็เอาหนึ่งร้อยแปดสิบลบแปดสิบแปด เหลือสอง เหลือสิบเจ็ด ก็จะเป็นเก้านะคะ เพราะฉะนั้นส่วนนี้ก็คือเก้าสิบสอง พอได้เก้าสิบสองปุ๊บ อ่า เราก็จะได้ ส่วนนี้เป็นรูปสามเหลี่ยม เห็นไหม ส่วนนี้เป็นรูปสามเหลี่ยม นะคะ มุมภายในรูปสามเหลี่ยมเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบ มีแล้วเก้าสิบสอง มีแล้วสี่สิบ รวมกันก็ต้องเป็นหนึ่งร้อยสามสิบสอง ขาดอีกเท่าไหร่เอ่ย เราก็หนึ่งร้อยแปดสิบลบหนึ่งร้อยสามสิบสอง เหลือแปด เหลือสี่ เหลือศูนย์ อ่า เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือ สี่สิบแปด เนี่ยค่ะ ก็ได้ค่า x ละ ว่าได้เท่ากับ สี่สิบแปด ข้ององู ต่อไปข้อสาม จงหาค่ามุม เอ็ม ยู ที เอ็ม ยู ที อยู่ไหนคะ เอ็ม ยู ที อยู่ตรงนี้ค่ะ เอ็ม ยู ที สีเหลือง คือสิ่งที่โจทย์ถาม เห็นไหม อุ้ย ข้อนี้ง่ายเลยเนี่ย เพราะว่าอะไร มันเป็นเส้นขนานอย่างนี้ไง สีน้ำเงิน แล้วก็มีเส้นตัด นะคะ เห็นปะ อ่า ก็รวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบไง เราก็เอาหนึ่งร้อยแปดสิบลบหนึ่งร้อยสี่ได้เลย ก็เหลือหก อันนี้ก็เหลือเจ็ด เนี่ยค่ะ ก็เจ็ดสิบหก ก็ตอบเลย ข้อคอควาย ข้อสี่ จงหาค่า x ตรงไหนคะ x อยู่นี่ใช่ไหม อ่ะ เราใช้ตรงนี้เลย เนี่ยค่ะ อันนี้คือมุมตรงข้าม ก็ต้องเป็นเจ็ดสิบ มุมภายนอกภายในก็ต้องเป็นเจ็ดสิบ เห็นไหม ไงต่อ เอ่อ แล้วก็ตรงนี้คือเส้นขนาน นี่คือเส้นขนานสีแดงนะคะ แล้วก็ตรงนี้คือเส้นตัด นะ คือเส้นตัดนะ มุมภายในข้างเดียวกันต้องรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบ อันนี้เอาไปแล้วเจ็ดสิบ นี่ก็ต้องเหลืออีกหนึ่งร้อยสิบ นะคะ พอหนึ่งร้อยสิบปุ๊บ ตรงนี้คือรูปสามเหลี่ยม นี่ไง รวมกันร้อยแปดสิบ อ่า หนึ่งร้อยแปดสิบ อันนี้มีหนึ่งร้อยสิบ อันนี้มีแล้วสามสิบ ก็เป็นหนึ่งร้อยสี่สิบ ขาดอีกเท่าไหร่เอ่ย ขาดอีกสี่สิบไง อ่า x ก็ต้องเป็นสี่สิบกอไก่เลย ข้อห้านะคะ ข้อห้าสังเกตดูตรงนี้ อ่า เดี๋ยวนะ สังเกตดูตรงนี้นะ มุมนี้กับมุมนี้นะคะ คือมุมภายนอกและมุมภายในข้างเดียวกัน ต้องมีขนาดเท่ากัน เพราะฉะนั้นเราก็เขียนสมการได้เลย สาม เอ ลบยี่สิบสาม จะเท่ากับ สอง เอ บวกเก้า ย้ายข้างนะคะ เอา a มาอยู่ข้างเดียวกัน สอง เอ เป็นบวกย้ายข้างมาเป็นลบ ลบยี่สิบสาม ย้ายข้างมาเป็นบวกยี่สิบสาม สาม เอ ลบสอง เอ เหลือ a เดียว ยี่สิบสาม บวกเก้า ก็จะเป็น สามสิบสอง โอเคไหม อ่า เพราะฉะนั้นได้ a เท่ากับ สามสิบสอง แล้วนะคะ มุมนี้ก็จะเป็นเท่าไหร่เอ่ย สามสิบสอง คูณสอง ได้ หกสิบสี่ หกสิบสี่ บวกเก้า อ่า ก็เป็น เจ็ดสิบสาม แสดงว่ามุมนี้คือ เจ็ดสิบสาม อันนี้ก็ต้อง เจ็ดสิบสาม ด้วยนะคะ เสร็จแล้วมันมีรอยหยัก เราก็ขีดเส้นให้มันเกิดเส้นขนานขึ้นมา ตรงนี้ เจ็ดสิบสาม อันนี้ก็ต้อง เจ็ดสิบสาม ด้วยค่ะ มุมภายนอกและมุมภายใน โอเคไหม ทั้งหมดมัน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แสดงว่าส่วนนี้เหลือเท่าไหร่คะ ส่วนเนี้ย เราก็เอา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ลบ เจ็ดสิบสาม เหลือ ห้า เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง อ่า เหลือ ห้า ก็เป็น ห้าสิบห้า มุมนี้คือ ห้าสิบห้า โอเคไหมคะ แล้วตรงนี้ค่ะ กับตรงนี้ก็คือมุมภายนอกและมุมภายในข้างเดียวกัน ต้องมีขนาดเท่ากัน เราก็เขียนสมการเลยว่า สอง บี ลบ ห้า เท่ากับ ห้าสิบห้า สอง บี เท่ากับอะไรคะ ลบ ห้า ย้ายข้างไปเป็นบวก ห้า สอง บี เท่ากับ หกสิบ ดังนั้น b เดียวก็จะเท่ากับ สามสิบ นะคะ โจทย์ถามหา a บวก b a คือ สามสิบสอง b คือ สามสิบ เพราะฉะนั้นรวมกันก็ต้องเป็น หกสิบสอง ก็คือข้ององู ข้อ หก นะคะ ข้อ หก นะ ข้อ หก ทำยังไงดี มีรอยหยักตรง B แต่โจทย์ถามหา A B C ใช่ไหม A B C คือส่วนนี้ค่ะ คือสิ่งที่เราต้องหา คือมุมนี้นะคะ อ่ะ ลากเส้นก่อน อุ้ย อ่ะ อุ้ย มันไม่ขนานอะ เอาใหม่ ลากเส้นให้มันขนาน อ่ะ ลากเส้นให้มันขนานนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ สังเกตดูนี่กับนี่ มุมภายนอกและมุมภายในข้างเดียวกัน ก็เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เห็นไหมคะ แล้วก็ส่วนนี้ นี่นะ นี่นะ กับตรงนี้นะ แล้วก็มีเส้นนี้เป็นเส้นตัดนะคะ อ่า สีเขียว กับสีเขียวตรงนี้ คือมุมภายในข้างเดียวกัน รวมกันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ อันนี้ หกสิบ แสดงว่าตรงนี้ก็ต้องเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เห็นไหมคะ ได้นะ ได้ไหม ได้ไหม อืม เสร็จแล้วเขาหามุมสีน้ำเงิน ถ้าเอาทั้งสามมุมนี้รวมกัน สีเหลืองนี่นะคะ จะเท่ากับ สามร้อยหกสิบ องศา คือมุมกลม มีแล้ว สองร้อยสี่สิบ เราก็เอา สามร้อยหกสิบ ลบ สองร้อยสี่สิบ ก็เหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ไงคะ เราก็จะได้ละว่ามุมสีน้ำเงินตรงเนี้ยคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ข้อคอควายค่ะ ข้อเจ็ด อ่า เรามาดูข้างล่างก่อน ดูข้างล่าง ตรงนี้ สิบ นะคะ ตรงนี้ก็ต้องอะไรด้วย สิบ ด้วย คือมุมแย้ง เห็นไหม สิบ นะ เพราะโจทย์ถามหา x x คือทั้งหมดตรงนี้นะคะ อ่า ทำยังไงต่อ ตรงนี้ เจ็ดสิบ อันนี้มานี่ ทั้งหมดเป็นมุมตรง มุมตรงเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ อันนี้เอาไปแล้ว เจ็ดสิบ แสดงว่าส่วนนี้คือ หนึ่งร้อยสิบ โอเคปะ หนึ่งร้อยสิบนะ อ่า เสร็จแล้ว เอามุมเดิม เจ็ดสิบ ตรงนี้ค่ะ แย้งกับตรงนี้ เนี่ยค่ะ มุมแย้งจะต้องมีขนาดเท่ากัน ก็คือ เจ็ดสิบ อันนี้เอาไปละ ห้าสิบ แสดงว่า y คือ ยี่สิบ นะคะ เราก็หามุมตรงไหนต่อ หามุมตรงนี้ค่ะ จากรูปสามเหลี่ยมนี่ไง จากรูปสามเหลี่ยม อันนี้เอาไปแล้ว ยี่สิบ อันนี้เอาไปแล้ว หนึ่งร้อยสิบ ก็คือรวมเป็น หนึ่งร้อยสามสิบ ทั้งหมดมุมภายในรูปสามเหลี่ยมต้องได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ แสดงว่าขาดอีก ห้าสิบ ส่วนนี้คือ ห้าสิบ นะคะ ดังนั้น x x คือเท่าไหร่เอ่ย x ต้องเป็นสีแดงทั้งหมดนะคะ x คือสีแดงทั้งหมด ต้องได้เท่าไหร่เนี่ย ห้าสิบ บวกอีก อ่า อ่า เดี๋ยวนะ x x คือทั้งหมดสีแดงนี่ใช่ไหม ดังนั้นส่วนนี้ก็ต้องเป็น ห้าสิบ บวก สิบ เท่ากับ หกสิบ x คือ หกสิบ นะคะ x คือ หกสิบ y คือ ยี่สิบ เห็นไหม y คือ ยี่สิบ แสดงว่าลบกันก็ได้ สี่สิบ เพราะฉะนั้นตอบข้อกอไก่ค่ะ